เช็คเสียงเนาะค่ะโอเคครับและผู้ที่ได้รับรางวัลวัยรุ่นชายยอดนิยมได้แก่ปราชญาเรืองรอดค่ะสิงโตค่ะนะครับ แต่ว่าวันนี้น,น่าเสียดายนะฮะสิงโตติดภารกิจนะครับมาร่วมงานในวันนี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเขาไม่มาเขาส่งใจมาแล้วก็ส่งคลิปมาด้วยอ่ะอ่ะไปฟังสิงโตกันครับต้องอินเลยขอขอบคุณนะครับ c a s ต m แ g a z i n e c a s ส a w a r ลนะครับผมแล้วก็แ a n c l u บทุกคนนะครับที่อยู่โบสให้สิงเป็นวัยรุ่นชายยอดนิยมแห่งปี ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้สิ่งตัวสิ่งเองเนี่ยไม่ได้คิดว่ายังอยู่ในคาต е อรีของของพาอเป็นวัยรุ่นนะครับผมก็อายุก็26แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ยังไงก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถมารับรางวัลได้ด้วยตัวเองยังไงก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้านะครับนี่นะคือวัยรุ่นชายยอดนิยอมของเราน้องสิงโต ดีด้วยนะคะตัวไม่มาใจมาแล้วก็ส่งคลิปมาด้วยเป็นไงล่ะใช่นะครับผมใครดีใครดีคร,ดครับผมสำหรับรางวัลนนะักแสดงชายยอดนิยมนะครับได้แก่ใครครับคริสสีรวัตครับยินดีด้วยนะคริสสีรวัตยินดีด้วยค่ะ สวัสดีพี่คริสด้วยนะสวัสดีครับนะฮะรับโทรฟ<ร>ี่ไปเรียบร้อยนะครับผมนะ,นะครับครับผม,ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณแคสแมากาซีมากๆเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าพวกเราเจ TV นะครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับแคสแมากาซีเนี่ยน่าจะบ่อยที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ได้มาร่วมงานแคสอวอร์ดนะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกๆครั้งเลยนะครับผมทั้งพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะครับ <lay ered> ก,ก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่ๆน้องๆ g m มที TV, ทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่สิงห์ไม่ได้มาด้วยแต่ก็ฝาก ครับครับฝากขอบคุณมาด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับค่ะคริสอยู่บนเวทีก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะเรียนเชิญนะคะคุณหนึ่งและรางวัลคู่จิ้นแห่งปีนะครับครับผมเอาเลยครับขอแสดงความยินดีกับพี่คริสพีรวัตรครับแล้วก็พี่สิงโตปัชยาครับผม ยินดีด้วยนะครับคริสธีรวัลและสิงโตปราชญานะฮะกับรางวัลคู่จิ้นแห่งเป้คริสรับรางวัลแทนสิงโตนะคะสิงโตไม่มาแต่ว่าอยู่ในใจเสมอมาค่ะครับผมนะนะครับอ่าให้คริสนะครับกล่าวอะไรเล็กน้อยนะกับรางวัลน,นี้แทนพี่สิงโตด้วยครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ตั้งแต่ทำงานมา5ปีนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาคนเดียวนะครับก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับจริงๆอยากจะวิดีโอคอหาพี่สิงเลยนะครับแต่แบบโมแล้วนะฮะครับผมก็ขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่ยังคงอยู่กับเรามาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็คอยพพอร์ตทางคิสแล้วก็พี่สิงนะครับจริงๆวันนี้พี่สิงติดภารกิจจริงๆนะครับเขาก็อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนตรงนี้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพิรยานะครับขอขอบคุณ สมุนเจ้าป่าด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณยูยูด้วยนะครับผมยังไงก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆสำหรับรางวัลนี้ครับขอบคุณแคสด้วยครับขอบคุณครับครับผมนะครูจินปีคริสและสิงโตค่ะโอเคครับเอาละครับทุกท่านครับ